คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้บ้านสำนักงานสำเร็จรูป แบบมีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์และค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาดูตู้ประกอบใหม่รุ่นล่าสุดนะครับที่มีห้องน้ำภายใน เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ store ห้องเก็บของ หรือเป็นออฟฟิศหน้าไซต์งานได้ครับรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์นะครับ ตัวตู้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.00 เมตรนี่คือความกว้างครับฝั่งนี้นะฮะซ้ายมือนี้กับขวามือตรงไกลนะครับแล้วก็ความยาวครับ อยู่ที่ 6.00 เมตรสูงอยู่ที่ 2.70 เมตรครับก็คือกว้าง 3 เมตรยาว 6 เมตรสูง 2 เมตร 70 ครับ ตัวตู้ครับโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์และถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA Krypton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพคือสีเทาครับ ตัวผนังครับที่เป็นสีขาวนี่นะครับ เป็นตัวในส่วนของผนังและหลังคาครับเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูปโชว์เคส Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเหล็กด้านบนด้านล่างและมีการเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์เพื่อลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่นและตรงกลางครับเป็นฉนวนกันความร้อน ที่มีความหนาที่ 2 นิ้วนั่นคือแผ่นโฟมขาว PS Foam Polystyrene Foam คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นตัวผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ ตัวตู้ครับหลังคานะครับจะมียื่นออกมาด้านหน้าและด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน 6.00 เมตรจะมีประตูบานเปิดนะครับ 0.90 คูณ 2.00 เมตรมีลูกบิดของเยลหูช้าง และ การกระแทกประตู Stop Door ให้ครับ หน้าต่างด้านหน้าครับเป็นบานเลื่อนสลับขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10ของ Hoffen เป็น UPVC เกรด A นะครับแล้วก็พร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 ชุด ตัวตำแหน่งของประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานของทางลูกค้าครับ จะไว้ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ จะเป็นด้าน 3.00 เมตรครับ นี่คือ ด้าน กว้าง 3 เมตรครับส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน 6.00 เมตรอย่างที่ผมแจ้งไป ตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในเราจะมีระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกยื่นให้ทางลูกค้าก็สามารถจ้ำน้ำเสียน้ำดีต่างๆเข้าได้นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีพัดลมดูดอากาศของฮาตาลิขนาด 6 นิ้ว แบบมีฝาครอบให้สำหรับในส่วนของห้องน้ำ และ พัดลมดูดอากาศ ขนาด 8 นิ้วของฮาตาลิ สำหรับในห้องใหญ่อีก 1 ตัวครับ คือตัวนี้นะครับ 8 นิ้วฮะแล้วก็ด้านขวามือที่เป็นด้าน 3.00 เมตรของตัวตู้ รุ่นนี้จะมีฟรีเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ใหม่มก.เบอร์ 5 ติดตั้งให้พร้อมใช้งานแล้วครับ ระบบไฟฟ้าเวลาท่านผู้ชมต่อไฟเข้าก็สามารถต่อเข้าที่ power plug ตัวผู้ที่เรามีให้เข้ากับ power plug ตัวเมีย ซึ่งมีสายต่อให้เรียบร้อยก็ไฟทั้งตู้สามารถใช้งานได้ทันที แล้วก็มีสาย ground และแท่ง ground ให้ก็แนะนำให้ตอกลงพื้นด้วยครับ อันนี้เรา test ระบบไฟอยู่นะครับ เพื่อเตรียมจัดส่งลูกค้าที่นนทบุรีครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้3 คูณ 6 คูณ2เมตร70 แบบมีห้องน้ำภายในตู้ใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อ ภายในผมเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ สวิตช์ทางเข้าครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้ซึ่งควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปจำนวน 2 หลอดพร้อมพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ ตู้ควบคุมครับต่อมาจาก power plug แบบกันน้ำภายนอกเมื่อสักครู่เข้ามาที่ Load Center นะครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ให้ครบหมดแล้ว ด้านล่างตู้ควบคุมครับจะมีตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวเป็นของฮาโก้เหมือนกันมีตรงนี้ให้ 1 ชุด แล้วก็ ด้านไกลตรงนี้ครับ อีก 1 ชุดครับ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลถักบนโครงสร้างเหล็กและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10ของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดมีให้ 2 ชุด พร้อมตัวล็อกเป็น UPVC เกรด A ครับ ในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำขนาดรุ่นนี้จะเป็นกว้าง1เมตร20คูณ1เมตร20 และจะมีรุ่นเมตร50 แล้วก็มีรุ่น 3 เมตรด้วย แต่โปรโมชั่นตู้ใบนี้จะเป็นเมตร20คูณเมตร20 สูง2เมตร70 ผนังกันเชื้อรา สวิตช์ปิดเปิดครับเป็นของฮาโก้ แล้วก็ลูกบิดเป็นของเยลครับ สวิตช์ปิดเปิดนี้จะควบคุมทั้งตัวพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟครับ พัดลมดูดอากาศ 6 นิ้ว กระจกเงา เคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ ที่ใส่ กระดาษทิชชู่ ราวแขวนผ้า พื้นอลูมิเนียม single plate แล้วก็ floor drain ระบบระบายน้ำมีให้ 1 ชุดครับ นี่คือรายละเอียดภายในห้องน้ำครับ และรายละเอียดภายในตัวตู้ทั้งหมดครับ สรุปภายในนะครับ มีฉนวนกันความร้อน ประตูหน้าต่าง ระบบไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ พัดลมดูดอากาศ ตู้ควบคุม ห้องน้ำภายในพร้อมระบบสุขภัณฑ์ฉนวนกันความร้อนเกรด A ครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 70 พร้อมห้องน้ำภายในใบนี้ครับ รายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทางลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ